ไม่ไม่เคยสามารถ
ล้างน้ำดีกว่า
ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถึงไป
นี่นี่มาดูนี่
เรา อ่ะ สวัสดีตอนเช้าก่อนนะครับ ก็คือ <laughs> เพิ่งตื่น เมื่อคืนเมื่อคืนนั่งคุยกันยันดึกเกือบ เกือบตีสองตีหนึ่งกว่า ประมาณตีหนึ่งอ่ะ เนี่ยเราตอนนี้เราอยู่ในสวนของของคุณพ่อนะครับ สวนของปั๊มมันนะครับ เราโอ้ทรงผมขอโทษด้วยเนาะ ไม่ได้หวีผม อันนี้เช้าตอนเช้าอยู่ เราจะให้มาดูต้นผลไม้รากไม้นะครับ ก็คือ ที่นี่เนี่ย นอกจากทุเรียนแล้วเนี่ยเขาก็จะปลูกในเรื่องของผลไม้ต่างๆที่เขา ปลูกได้ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นลองกองเงาะก็มีนะครับ ลองกองมี มะเฟืองมี มังคุดก็รู้สึกมีมังคุดเห็นบอกว่ามีปลูกมังคุดแต่ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็มีผลไม้รากไม้ต่างๆ เยอะมากนะ โดยเฉพาะทุเรียนเนี่ยที่เนี่ยมีทุเรียนที่ต้นที่เก่าแก่ ประมาณสิบห้าปีอยู่ตั้งแต่ต้นแรกของสวนเลย แต่ตอนเนี้ย เราพามา <laughs> เราจะพามาดูนี่ก่อนลองกองนะครับ อันนี้คือลองกอง นี่เห็นไหมโอ้สวยมากเลยเนี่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 ย น่ากินมาก นะครับ อันนู้นจะเป็นต้น นี่น่าจะเป็นต้นตะลิงปิงนะต้นตะลิงปิง อันนู้นก็ลองกอง อันนู้นส้มโออ่ามีต้นส้มโอด้วย สวยมาก อันต้นใหญ่นี่น่าจะเป็น กระท้อนนะนั่นอ่ามีลูกไหมมีลูกไหม นู่นนู่นนู่นอ่าเจอลูกแล้วต้นกระท้อนนะครับ อันนั้นมะยงชิด โอ้เยอะมาก เป็น เป็นสวนที่น่าเดินมากๆ โอ้แสดงว่ากินไม่หมดแบบว่าไม่ได้เก็บขายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือ หล่น กระท้อนหล่นเยอะมากเลย เราจะให้ดูภายในสวนก่อนเนาะ ก่อนที่จะไป ลุยสวนกันอีกรอบนึง ตอนนี้รอทาง ทางเซียนหย่องเข้ามาก่อน ตอนกำลังเดินทางมาจากบ้าน อันนี้เป็นบ่อกบบ่อกบนะดู นี่ บ่อกบ นี่เป็นบ่อเลี้ยงกบของปั๊มนะครับ มีตัวอะไรอยู่ในบ่อน่าจะเป็น อ๋อกบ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  มีกบอยู่ในบ่อด้วย ว้าว บรรยากาศโอเคเลยนะ ร่มรื่น ฝั่งนู้นฝั่งทางด้าน โน้นก็จะเป็นในส่วนของต้นทุเรียน นะครับ อ่ามีต้นที่ซ่อมซ่อมแซมมาบ้างนะครับ ก็เยอะอยู่นะ นู่นโอ้เยอะเลย ซ่อมแซมขึ้นมาเยอะมากนี่ต้นของเขา อันนี้ทุเรียน อยู่ด้านบนมี หลายลูกเลย สวนที่นี่เนี่ยเป็นสวน อินทรีย์นะครับเป็นสวนอินทรีย์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีเคมีปะปนเลยนะ เพราะว่า ถามเขาแล้วว่าเขา ใช้ ผลิตปุ๋ยผลิตยาที่เป็นอินทรีย์ใช้เองนะครับที่ไม่มีเคมีปะปนเลย
แบบที่มันอยู่มันยังไม่ถึงมันเป็น เป็นภูเขาไอ้ไอ้ขี้เถ้าภูเขา
คลิปนี้นะครับเราจะมาใส่มอง <laughs> อะไรนะบอกว่าพามากินซอยจุใช่ไหม
อ่ามากินซอยจุ
พามากินซอยจุ
ก่อน ก่อนซอยจุเดี๋ยวเอ่อไปว่ายน้ำก่อนพี่ออกกำลังกายพอเหนื่อยปุ๊บเราไปลงไป
เอาไว้นะ
เอ่อน้ำแล้วเราเหนื่อยเราขึ้นมากินซอยจุอร่อย
อ่า นี
นี่เอาหล่อกให้พี่ลงน้ำก่อน
<laughs> ใส่มองใส่มอง ฉันมาทำอะไรที่นี่ เจอละ ไม่รู้ว่า GoPro เราจะถ่ายได้หรือเปล่าถ้าเราถอดแบต
อย่าเสี่ยงเลยวะ
ไม่ถ้าเราถอดแบตอะ
อืมไม่เอา
ถ้าถ้าไม่ถ้าเราถอดแบตมันก็ถ้าแบตมันอยู่ได้มันก็ได้แต่ว่ามันกันน้ำได้อยู่แล้วไง เดี๋ยวเราไปลองดู
บูลลี่บูลลี่
<laughs> โอ้ยมันแค่นี้เหรอ คิดว่าลึก <laughs> โอ้เอ้ยใช้ได้เลย สุดยอด ว้าว อันนี้พ่อเริ่มปฏิบัติงานแล้ว สุดยอด
มึงมองซอย
อ๋อ
ไปให้กำลังใจดิ
ว้าว แล้วเนี่ย
โอ้ย
เราต้องไปไล่มาใช่ไหมครับพ่อ
ทีเด้
ฮะ
นี่
ไล่จากเงาะเนี่ย
เอาอ้อมเงาะไปเลยพ่อ แล้วก็ไล่บัน
โอ้เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> เป็นไงครับ
สัมผัสวิถีชีวิตอีสานครับพี่เชา ที่นี่อาจจะ
ดูดูดูนี่นี่นี่โอ้
เสรีครับเสรี
ของจริง
โอ้
ของจริง
ไปด้วย ไปด้วย
แชมป์ว่ายน้ำแล้วมั้งเนี่ย
ไปกลับสามรอบแล้วนี่ เสรี
สุดยอดอะ
อืมสักหน่อยขึ้นแล้วแล้วก็นอน
เจลี่เจ้าสิเมื่อยได้ลูกหลา
ไปแล้วนะพอแล้ว
เออ
ไม่เล่นแล้ว
พอใจแล้ว ลึกพี่ลึกลึกเนี่ยเนี่ยเนี่ยยืนอยู่เนี่ย เออ ลึกลึกกำลังดีกำลังดีแม่นบ่เพื่อน
แมนจ้า
เออ ไปไป ไปมึง มึงมองซอยพอกัน ไปให้กำลังใจดิ
ถูกใจไหม ถูกใจไหม มากหลาย ถูกใจไหม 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 เฮ้ยฉันฉันก็เล็งเหรอแต่ไม่ลงลึกเหรอคะ
ต้องเอาอุปกรณ์สลัดแล้วล่ะผมขอพูดหน่อยนะครับ
อ๋อได้ได้พี่ เดี๋ยวแบ่งกัน
เพราะว่าของเรามันน็อกบ่อยแล้ว
ลงฟุตเทจ
น็อกบ่อยมากเลย
นอกแล้ว
ต้องเปลี่ยนแบตอย่างเดียว
เอาเหรอพี่ น่าจะเอาแบตมา
ครับพี่น้อง ทีมงานประมาณ สองสี่ห้าหกครับผมแต่คนเหตุงานนี่หลีมีอยู่คนเดียวครับ
คราวนี้ก็
ขันว่ามีพ่อว่าได้กินได้มื้อนี้พ่อ
อุปกรณ์สลัดแล้วไมโครเฟลจะลงน้ำแล้วครับ
ขอบคุณครับ เสรี เมื่อไหร่จะเหนื่อยนี่มานี่เสรีมา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มานี่มานี่มานี่ มันชอบมากเลยนะ ชอบเล่นน้ำมากเลย ไปเสรีหาแม่นู่น ทำไมตรงนี้น้ำมันมันมันเย็นกว่าตรงนู้นวะพี่
ใช่มันเย็นๆนะข้างล่างเย็น
ฮะ เออ แหหวานก็คือเด้
ๆอืม
เอาดิล่ะ
ฮะ
ดิล่ะแหนึงเถอะ
แม่นวะ เอากลางม่องก่อนป่ะเพื่อน พ่อบอกว่า มึงมาซอยกูก่อนนี่ลูก <laughs> ก่อนสิไปว่านแหนี่
ไอ้ดอกมองแบบนี้มันกลางง่าย ปล่อยปล่อย
อู้ยาวอยู่นี่หมัวจักจักเมตรดิครับพ่อมอง
เหมือนกัน
เออ
พ่อซื้อมาเท่าไหร่นะครับ
สองปากกับสองพันแปด
โอ้
ยังไม่ได้กะลงน้ำเพิ่งลงน้ำพ่อต้องบอกว่าต้องบ่มไว้เป็นปีไง
โหของดีเนี่ยบ่มนาน
ต้องบ่ม
ผมมีเหล้าเลย
นี่ถ้าเป็นไวน์ก็ชั้นยอด
มีอายุเลย
อืมถ้าเพิ่มอีกสี่ห้าปีนี่ถ้าเป็นไวน์นี่ก็อันดับหนึ่ง บ่มนานกว่าไวน์บางยี่ห้ออย่างนั้นนี่ โอ้มองยาวแห้ง ถืออยู่ดอกพ่อขันยาวกว่านี้มอง
โอ้ละ
เออ เฮลี่ไปไหน
เย็นดีเนาะ
อืม
ฟีลแบบ
สนุกเล่นน้ำหนุกเลย
บ่ได้มาหาปลามาเล่นน้ำ
เป็นไงบ้างครับพี่ชาว
โอ้สุดยอดเลยครับ
<laughs>
วิญญาณแบบไมเคิลเฟลป์เข้าสิงเลยอะ
ไมเคิลเฟลก็มาวันนี้ <laughs> ตอนเช้าดูอยู่ทุเรียนไป
หยุด
สายๆมาหน่อยเป็นกิจกรรมลงน้ำหาปลา
อ่าลงน้ำหาปลา
อ่า
เป็นวิธีที่ หาดูได้ยากนะหาแบบ
อ่าครับ
สัมผัสได้ยากนะ คน
ใช่ครับ
เอาง่ายๆคือนายกยังไม่มีสัมมีโอกาสสัมผัสเลยนะ
เขาไม่ลงพี่
เอาเหรอ ใช่ไหม
ใช่ครับ ส่วนส่วนตอนเย็นเหรอเพื่อน
เอ้ย
ไปเสรีมา
เว้ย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 
เสรีอันฉัน ตอนเย็นเหรอเพื่อน
ตอนเย็นเหรอเพื่อน ตอนเย็นเราก็กินน้ำดิเนาะ กินน้ำทางเดียวเดียวเดี๋ยว
โอ้โห
พี่ต้องไปตรงนู้นเข้าไปในเงาะนู่น
อันใจใหม่มาหัน
ไปได้ไหมพี่
โหมันลึกมากเลย
ลึกนิด เขย่าเงาะแล้วเอาแหหวานมุมนี้กันนะวะครับผมตอนนี้ก็ ไล่ปลาครับผม เงาะหลายไม่หลายแห้งพี่น้อง นี่ครับ ทีมงานพ่อพ่อ เออ
เหาะมันแน่นจักแต่ หนามมีแต่หัก
เจ้าเป็นไหม
ฮะ
พี่ชาวลองปลดดูไหม
ไว้ใจไหม
เดี๋ยวจะบอกพี่มันไม่ยาก
ไข่วุ่นๆไหมปั๊ม
อ่ะ นี่พี่จับตรง นี้แล้วก็ลูดๆค่อยๆลูดๆจับหัวมันไว้ครับ
อ๋อรูด จับหัว
ครับแล้วก็ดึงลูดๆลง
ค่อยๆรูดเงี้ยเหรอ
ลูดลงตามรอยเกล็ดมัน
อ๋อ
แล้วก็ดึงหัวมันขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวประมาณนี้
มันติดวะ
นี่อ่ะตามตาม
แบบนี้
อ่า
แบบนี้แล้วก็ลูดลูดตามตัวมันเลย
รูด
นี่ลูดมาเลย ลูดตามเกล็ดมันมา
อันนี้เขาจะเป็นเซียนหมอก <laughs> ไม่ใช่เซียนปลา
อืม ลูด ลูดมาเลย
อ่าได้แล้ว
อ่า
น่าจะไม่
อ่า
ไอ
ประคอ
้
นี่ปลาอย่างวะ
ไปยังพ่อ
ปลาหยังก็เอาลูก
<laughs> นี่มานิ่มๆแต่ฮาทุกช็อตนะพ่อนี่คือ วี ไอ พี เลยนะ
โอ
อู้อุ้ยแบบไงพ่อไงแห้ง
้ ระวังหลุดระวังหลุด
โอ้โห ทั้งพี่เสือพ่อ โอ้ยใหญ่ว่ะตัวนี้ อ้วนดีครับ
เอาจันสันหลังตัวนี้
เอา จันผู้ใดล่ะพ่อ
ว่าหันถือ
ปลดยังไงก่อน ใครพ่อหน้าตัวนี้ อู้ไซขนาด
ไปไปดูให้เขาไหมครับ
บิ๊กเบิ้มมา
กลัวปลาเขาตาย
อ๋อครับเขาเรียกว่าขโมยพี่ <laughs> เขาเอื้อนว่าโจร ไม่เบิ่งซื่อๆบ่ อู้ปลดไม่ได้ป่ะเพื่อน
มันใหญ่เกินเนาะ
อืม
ก็ได้ปะวะ
ยังไม่ได้ ต้องหาแบบ ตรงที่ มองมันสองชั้นนี่
เข้าจกมาโลด
มันเข้าไปลายไหน ลายนี้
ได้บ่
ครับกำลังจะได้
เอากรรไกรไหมเอา
ไกลไว้เดี๋ยวพี่
ไกลไปเลยพี่
ใจเย็นพี่
อันนั้นพังมองเขาเลยนะ อย่าหลุดนะ
เอาอันนั้นห้อย
ปลาปลาหมอนี่ความเป็นมายังไงอ่ะ
อ๋อสมัยแต่ก่อนนั้น เขาเรียนสูง
เรียนสูง
อืม
ปลาหมอนี่กี่ปีห้าปีใช่ไหมหกปี
ห้าหกปีครับ
อ่า
กว่าจะได้มาเปิดคลินิกไม่ง่ายนะ
มองบ่มปีหนึ่งมื้อ ออกมา
นี่ โอ้พี่น้องฝนตกครับ
ไม่มีปิงเหรอ
มันมันมีปิงครับพี่เช้า นี่ปิงข้าวใหญ่ เออ ปิงข้าวใหญ่ครับพี่น้อง ปั๊มมันประหยัดเอาบุหรี่ใส่ก็ได้พี่มันไม่เป็นไร
โอ้ย
ไม่เราไม่กลัว มันเพิ่งจับมันเพิ่งจับ
มันก็แค่กัดธรรมดา
มันไม่เจ็บนะ
อ้าวแล้วมันไม่มีเราแล้วเหรอเนี่ย
มีครับเช็คดู
เช็คดู
มีปิงอ่ะไม่ไม่บอกตั้งแต่แรก
เช็คดูมันจะเป็นลื่นๆอ่ะ
โอ้โห เฮ้ยมีไหมวะเนี่ย
มันจะเป็นคันๆลื่นๆอ่ะแต่มันจะไม่เป็นไรนะ
เหรอ
ใช่ใช่ครับมันกัดมันปล่อยมันก็ไม่เป็นไรพี่เช่าถอดเสื้อเลย <laughs> กลัวจัด ไม่มันไม่มีหรอกบางคนมันก็ไม่กัดพี่
เหรอ
ครับ
ไม่มีนะ
อุ้ย
เต็มหลังเลย
เอ้ย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวก็เอา
คือถ้าพูดนี่จะไม่เชื่อนะแต่ว่าเห็นตัวปั๊บนี่เออเฮ้ยกลัวเลยอ่ะ
ผมไม่ค่อยกลัวเพราะว่ามันไม่ได้ทำอะไรไง มันเป็นตระกูลทากตระกูลนี่แหละ
ครับพี่น้อง โอ้ เชฟครับ
ครับผม
วันนี้ หีบปลาครับพี่น้อง
ปลา
อันนี้แหละกดเหลือง
กดเหลือง
แต่ร้อนนะ
สนุกครับ
พ่อเสียเอาไปลงนางน้ำดีป่ะ
แต่ว่าเพื่อน
มันหลง เพื่อนรั่วบ่
เดี๋ยว
กับปวดเด้กันแม่ว่าแลนหลายๆหรือว่า
ของคอยเนี่ยอ่ะ
ใครปลาโคตรได้อะ เป็นไงพี่เช้า
ของจริง
ฝนฝนมาแล้ว โอ้โห ตกแบบแห้ง
ของจริงครับนี่ดูกัน
เขาแซ่บบ่นี่เขาแซ่บบ่นี่เขาจะต้องง่ายป่ะ
โอ้ยแซ่บพ่อมันตกข้าวเดียวมันแลนทานซื้อดอก โอ้ยน้ำไหล วู้นี่ละที่สุด เอาใครจะกินเปิดอ้าวปั๊มเพื่อนเดี๋ยวเปิดให้ ปั๊มเพื่อนยก เฮ้ยยกเพื่อนวะ <laughs> ปั๊มเพื่อนกิน <laughs> ติดปากบอกว่าปั๊มนี่พ่อได้พอชวนกันกินเขาจักเทือเนาะ <laughs> กูเลยอยากหัวกูติดปาก
ยกเพื่อนยก
เออปั๊มเพื่อนยก โอ้ยโอ้ย สุดยอดเลยพ่อ
โอ้ยว่ะ
เออ
ไฟปากตาฝน
กินใส่ฝนไปเลย
อืม
เอาละครับพี่เจ้าของเราไม่ยอมแพ้ โอ้พี่จับมาคือ
ปลาแพทย์
<laughs> ปลาแพทย์ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ยเพื่อนครับ ฝนตกครับผม ที่สุดของบรรยากาศการมาหาครับแล้วก็กินข้าวครับ นี่แหละครับคือ ความมวลซืน สดได้
ล้างเกลือพอดีเด้น
อ๋อล้างเกลือออกบ่พ่อ
จบเขาบ่ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้
บ่บ่ไปยังบ่ไป
เว้ยเป็นไง เว้าอีสานได้เด้นี่
เว้าได้
อ่าเว้าอีสานบ่
เว้าจักภาษาอย่าง
<laughs> ภาษาลมสักเป็นไงพี่
ภาษาลมก็ประมาณนี้
อ๋อ
อ่าจะออกไปทางลาวๆทางสปปลาว
เออเหมือนนะ
เพราะว่าเป็นคนเชื้อสายทางทางนู้นเลย
ใช่ไหมครับ
ทางลาวเลยครับ
เศร้าแล้ว
หยุดแล้ว
แล้วหยุดแล้ว
พี่ <laughs> ต้มปลาพี่น้อง ต้มปลา
แป๊บเดียวนี่
โอ้ยมวนว่ะ ถือใจผมพอแนวนี่
อันบ่คุ้มไปว่าต้มปลาน้ำสิไหลขึ้นแน่ว่า
เนี่ยเนาะ
จำเต็มหม้อ
เอ้าหยุดแล้วนี่ โอ้ยมันตกมาพอแบบล้างเกลือปลาเฉย
ได้บรรยากาศ
ก็ให้เข้มข้นเนาะ
ๆเออมันเค็มพอ <laughs> หยุดแล้วพ่อเปิดดีกว่าเฮ้านี่ สู้เลยบาดนี้ ไผกับไผล่ะผมเอาไข่ปลาอันนี้ก่อน โอ้โหพี่เช้า
อุ้ยมันไข่ทุกตัวเลยนะเนี่ย
ใช่
ฤดูมันฤดูมัน
อุ้ยไข่อันนี้ไหม
ปลาหมออร่อยมากเลยยอดเลย
อุ้ยไข่
โอ้ยดูดิ
ไข่ทุกตัวจริงๆ
อืม
น้ำลายแตกเลยนี่เบิดเกี่ยงครับผมเหลือแต่ซากแต่ยังมีคนหนึ่งที่ยังต่อสู้เพื่อสิ่งที่เขารัก
กินให้คุ้มกับที่ลง
อืมเป็นยังไงบ้างพี่เช่าเอาเอาเป็นภาษาอีสานเด้
ว่าบ่ได้ไหม
ภาษาลม
ว่าบ่เป็นไหม
เออภาษาลมภาษาลม
ภาษาภาษาลมก็ประมาณนี้ก็แซบครับ
นี่
ม่วนสนุกสมกับที่วิ่งมาเกือบหกร้อยโล สุดยอด
เออแบบนี่นะครับผม เดี๋ยวอ่าพี่เช่ามาหอดสวนผู้พันดอนทั้งทีนะคุณปั๊มกับสิพาไปไปไหนนะเพื่อน
ไปเคียงเนื้อเพื่อน
อ่าเขียงเนื้อชื่อว่ามาครวย
มารวยมารวย
มารวย
มารวย
ออกเสียงผิดนิดเดียวเฮียเลยเนาะอยู่หนาหานมาล่ำนี่ถึงตีนเลยเนี่ยอ่าเดี๋ยวพาต้อนรับด้วยการซอยจุครับผมยินดีต้อนรับสู่พื้นที่อีสานอย่างแท้จริง ต้องริมรสซอยจุครับผมเดี๋ยวพาไปเบิงเขียงสดๆว่าสิเป็นยังไงนะครับภูมิผมดีว่าผมมักแก้ววะ
แก้วอยู่นี่สุดถึงอยู่แล้วครับ ดีแท้ต้ม
มักแก้ววะเออก็สดอยู่ครับปูปูจานให้ผมเนี่ยแต่ว่าพี่น้องโสภา
เสือเสือครับเสือ
โอ้
บักข้าวครับบักข้าว
ข้าวแบบก็ต้องปีนครับพี่น้องนี่นะ
ขอเป็นร้อยหกสิบบาทครับเบี้ยแถมเบี้ยแถมอันนี้เงินใครโต
นี่เงินพี่ผมเอง
เอาไปจ่ายพันหนึ่งมันโอนอีกสองร้อยเนาะ
สุดยอด
เรียบร้อยได้มาแล้วครับผมอันนี้ บ่คุยหลายครับพี่น้อง ของดีๆสดๆจากเมืองกันทรลักษ์นะครับผม เฮาสิมุ่งตรงตูตูตูเพิ่นว่าสู่สวนผู้พันดอนนะครับผม เพื่อที่จะไปเฮ็ด อ่าซอยจุนะครับผม ต้อนรับพี่น้องทางน้ำหนาว เพิ่นมาไกล อยากให้เพิ่นได้ซิมของดีเมืองกันทรลักษ์นะครับ อีสานเฮาเดี๋ยวสิไปเฮ็ดซอยจุแซ่บๆคำใหญ่ๆเบิ่งกันนะ
นี่วะ
นี่อันนี้ค่ะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตื่นไปดูทะเลหมอก
เฮ้ยว่าเป็น เมาแล้วตอนนั้น ตอนนี้มันมีง่ายๆเลย